สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแล้วก็แอดมินคนนี้คนเดิม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังข่าวกันเนี่ย อย่าลืมนะคะทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งที เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะอ้ออย่าลืมนะช่องของแอดคือช่องเด็กเก็บบอลอัปเดตปีศาจแดงนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากจะอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็นึกถึงช่องแอดมินเอาไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกก็แล้วกันนะคะ โอเค และถ้าพร้อมกันแล้ว เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงประจำวันในรอบเช้านี้ พร้อมๆกันได้เลยจ้า มาเริ่มต้นกันที่เอริกเทนฮากก่อนเลยก็แล้วกัน มันมีการเปิดเผยว่าในตอนนี้มีนักเตะบางคน เริ่มมีความสงสัยในฝีมือของเอริกเทนฮากแล้วนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็ยังคงสนับสนุนเขาเหมือนเดิมนะ ก็สำหรับปีศาจแดง ปัจจุบันนี้ก็พ่ายแพ้เป็นนัดที่ เก้า แล้วนะคะ ในฤดูกาลนี้นะ ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นทีมบ๊วยของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนโปรแกรมคาราบาวคัพก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย พรีเมียร์ลีกอังกฤษในตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับ แปด นะคะ โดยแพ้ ห้า จาก สิบเอ็ด เกมแรก ก็ต้องยอมรับเลยว่าผลงานเนี่ยค่อนข้างแย่เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็มีสื่ออย่างคาร์ดออฟไซด์ได้ออกมาเปิดเผยว่า ในตอนนี้มีนักเตะบางคนเริ่มที่จะไม่เชื่อมือของเอริกเทนฮากแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยสงสัยว่ามันมีอยู่เกมหนึ่งที่เอริกเทนฮากทำไมถึงได้ส่งจอห์นนี่อีแวนลงสนาม ทั้งๆที่ลาเฟวารานเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะคะ แล้วก็พร้อมลงสนามด้วย แต่เอริกเทนฮากด้านเลือกจอห์นนี่อีแวนในวัย สามสิบห้า ปีลงสนามซะอย่างนั้น แถมนะคะในตอนนี้เนี่ยมีแข้งหลายๆคนก็สงสัยในแท็กติกของเอริกเทนฮากนะคะว่าหลังๆเนี่ยทำไมมันดูแปลกๆ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังสนับสนุนเอริกเทนฮากต่อเหมือนเดิมนะคะ ก็น่าจะเป็นนักเตะที่เทนฮากซื้อมานั่นแหละ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เข้าใจว่าเอริกเทนฮากทำเต็มที่แล้วนะคะ แต่ประเด็นก็คือมันมีปัญหาว้าวุ่นเกิดขึ้นภายในทีม ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสร หรือว่าการเข้าซื้อหุ้นของเซอร์จิมอะไรประมาณนี้นะ มันทำให้นักเตะรวมถึงเทนฮากเนี่ยไม่มีสมาธิ รวมไปถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะนะคะ ที่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงแรกๆเทนฮากเนี่ยไม่มีนักเตะให้ใช้งานนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของประเด็นเจดอนซานโชอีกนะ ที่เทนฮากเนี่ยไม่สามารถเอานักเตะอยู่นะคะ ทำให้สุดท้ายก็ต้องแตกหักกันกับเจดอนซานโช ซึ่งก็คงจะต้องมาลุ้นกันนะคะว่าในหลังจากนี้เนี่ยเอริกเทนฮากแกจะกู้วิกฤตศรัทธาจากนักเตะกลับมาได้หรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาให้แก้ตัวอีกนานขนาดไหนนะคะ เพราะกระแสเด้งเอริกเทนฮากในตอนนี้เนี่ยมันรุนแรงมากๆนะในอังกฤษนะคะ งานงอกแล้วนะคะ ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าเอริกเทนฮากจะไม่มีเงินในการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมในตลาดเดือนมกราคมนะคะ โอ้โห ก็สำหรับข่าวนี้อยากจะบอกว่าเป็นการรายงานออกมาจากสื่ออย่าง Daily Mail นะ ทางสื่อเขาบอกว่าในตอนนี้นะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะ เนื่องจากผลงานที่มันย่ำแย่ในช่วงนี้ เพียงแต่ประเด็นก็คือปีศาจแดงเนี่ยมีปัญหาเรื่องกฎ Financial Fair Play อยู่นะคะ ณ ปัจจุบันนี้พวกเขาไม่สามารถที่จะซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมได้แล้วนะ นอกจากเสียว่าจะปล่อยนักเตะในทีมออกไปได้นะคะ ซึ่งประเด็นก็คือในตอนนี้เนี่ย เอริกเทนฮากก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยใครออกจากทีมนะคะ ขนาดตัวเต็งอย่างเจดอนซานโชในตอนนี้ก็ยังคงต้องลุ้นเลยว่าจะปล่อยออกได้หรือเปล่า เพราะค่าตัวเจดอนซานโชมันก็ไม่ใช่ถูกๆ แถมถ้าปล่อยตัวแบบยืมตัวก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนะคะ เพราะก็จะไม่ได้เงินเข้าสู่สโมสร แถมเผลอๆเนี่ยก็ไม่มีทีมไหนที่กล้าจะยืมเจดอนซานโชด้วย เนื่องจากค่าเหนื่อยโคตรแพง อยู่ในระดับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์นู่นเลยนะคะ ส่วนสำหรับนักเตะคนอื่นๆที่เคยมีข่าวว่าอาจจะถูกขายออกไป ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ สกอตแม็กโทมิเน หรือว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟเนี่ย นักเตะเหล่านี้ถึงแม้จะขายออกไป ก็ไม่น่าจะได้ค่าตัวที่เยอะอะไรมากมายสักเท่าไหร่ น่าจะไม่เพียงพอในการเสริมทัพกับนักเตะเกรด เอ ได้นะ ถ้าจะได้จริงๆก็น่าจะได้เป็นนักเตะพวกเกรด บี หรือว่าเกรด ซี มานะคะ แต่ถ้าถามว่าแล้วในตอนนี้ทางเลือกที่ดีที่สุดของเอริกเทนฮากคืออะไร ก็ต้องบอกว่าทางเลือกนั้นก็คือการดึงเมสันกรีนวูดกลับเข้ามาสู่ทีมนั่นเองนะคะ ส่วนรายละเอียดมันจะเป็นแบบไหนเนี่ย ก็ไปฟังกันในข่าวต่อไปเลยก็แล้วกันนะคะ สำหรับข่าวของเมสันกรีนวูด ก็สำหรับเมสันกรีนวูดนะคะ ในปัจจุบันนี้เขาก็ยังคงมีความสุขดีอยู่กับสโมสรเกตาเฟ่นะคะ และทางแฟนบอลของปีศาจแดงเนี่ย ในตอนนี้ก็เริ่มมีการเรียกร้องแล้วนะคะว่าให้เอาเมสันกรีนวูดกลับมาสักทีเถอะ จะได้เอามาเล่นเป็นปีกขวานะคะ ในตอนนี้เนี่ยปีกขวาของทีมนั้นแย่มากๆ แล้วประเด็นก็คือไม่แน่มันอาจจะมีข่าวดีในตลาดเดือนมกราคมนี้ เพราะสื่ออย่างมอนโดเดปอร์ติโบเมื่อคืนที่ผ่านมามีการรายงานว่าในเกมล่าสุดที่เกตาเฟ่ลงสนามพบกับสโมสรกาดิสเนี่ย มันมีตัวเต็งที่จะเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของปีศาจแดงอย่างพอลมิเชล เข้าไปชมเกมในสนามวันนั้นด้วยนะคะ ซึ่งมันก็ถือว่าค่อนข้างแปลกนะคะ ที่อยู่ดีพอลมิเชลจะเข้าไปชมเกมนี้นะ โดยทางสื่อก็โยงเอาไว้นะคะว่ามันอาจจะเป็นการทำงานล่วงหน้าของเขาที่เตรียมตัวจะเข้ามาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของปีศาจแดงนะคะ และงานแรกก็น่าจะเป็นการดึงเมสันกรีนวูดนี่แหละกลับเข้ามาสู่ทีมเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการเข้าซื้อหุ้นของเซอร์จิมเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นได้ก่อนที่ตลาดนักเตะจะเปิดขึ้นในวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ แล้วถ้าหากมันเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ แต่ก็ต้องลุ้นกันนะคะว่านอกจากการดึงเมสันกรีนวูดกลับเข้ามาสู่ทีมแล้วเนี่ย ทางเซอร์จิม ถ้าหากได้หุ้นปีศาจแดงไปแล้วนั้น แกจะให้งบการเสริมทัพเนี่ยเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ แต่เบื้องต้นทางสื่อก็อ้างว่า ยังไงสิ่งแรกที่ปีศาจแดงจะต้องทำให้ได้ ก็คือการขายนักเตะออกจากทีมไปก่อนนะคะ ถึงจะทำให้ช่องว่างระหว่างกฎ Financial Fair Play เนี่ยมันดีขึ้น แล้วถึงจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อนักเตะคนใหม่ๆได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาปิดท้ายกับข่าวตลาดนักเตะกับการเสริมทัพหน่อยดีกว่านะคะ มันมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ของเมดี้ทาเลมี่แข้งกองหน้าของปอร์โตอยู่นะคะ ก็สำหรับข่าวนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงข่าวก่อนหน้านี้อีกแล้วนะคะ ที่บอกว่าปีศาจแดงเนี่ยไม่ค่อยมีงบในการเสริมทัพสักเท่าไหร่ในตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยมันมีการเปิดเผยจากสื่อในประเทศอิตาลีอย่างอินเตอร์ไลท์นะคะ ที่ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้ปีศาจแดงกำลังสนใจนักเตะของสโมสรปอร์โตวัย สามสิบเอ็ด ปี ในตำแหน่งกองหน้าที่ชื่อว่าเมดี้ทาเลมี่อยู่นะคะ หลักๆก็เป็นเพราะค่าตัวของเขานั้นมันถูกเลยนะคะ แล้วก็เป็นนักเตะที่ไม่ได้โด่งดังอะไร ซึ่งถ้าจะถามว่า อ้าว แล้วปีศาจแดงจะเอาเขาเข้ามาทำไม อายุก็เยอะแล้ว แล้วทางสื่ออย่างอินเตอร์ไลท์เนี่ยเขาไปรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ว่าปีศาจแดงสนใจแข้งรายนี้ ทางสื่อก็บอกว่าเอริกเทนฮากเนี่ยรู้ว่าปีศาจแดงในตอนนี้ไม่มีเงินอะไรให้เสริมทัพนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องดึงแข้งที่ค่าตัวเนี่ยไม่แรงมากเข้ามานะคะ แล้วก็อยากจะให้เป็นตัวสำรองให้กับลาสมุทฮอยลุนเสียมากกว่า ไม่ได้เอาเข้ามาเป็นตัวจริงแต่อย่างใดนะ ส่วนเรื่องที่สื่ออินเตอร์ไลท์เนี่ยเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง มันเป็นเพราะอินเตอร์มิลานก็สนใจนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็กำลังสนใจทาเลมี่อยู่เหมือนกัน ก็เลยเขียนข่าวเอาไว้นะคะ ส่วนราคาประเมินของทาเลมี่คนนี้นะคะ มันมีการรายงานจาก Transfer Market เอาไว้ว่า ราคากลางของเขานั้นมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโรเท่านั้น อ่า ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านปอนด์นะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่ตอนเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ